มันก็จะมีมุมนี้ทุกคนที่ว่าสวยนะ เป็นดิสนีย์กับหอไข่มุกนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของของดิสนีย์ ตรงนี้นะครับผมให้ดู นี่ อ่า โอ้เพื่อน ตัวมันใหญ่มาก โอ้โห ทุกคน อลังการ อลังการ เป็นสวรรค์ของเด็กๆเลยนะทุกคน ที่จีนนะฮะ โอ้ ทุกคน อันนี้ก็ สวรรค์ของเด็กๆเลยนะครับเนี่ย คือเข้ามาแบบเนี้ย ครับแล้วก็ มันก็จะแบบ เห็นกันอย่างนี้เลยนะ โอ้โหทุกคนไอตัวมิกกี้เมาส์นี่คือ แสงได้นะ ไม่บอกนะครับ ของจีนพรีเมียมนะ มีตั้งแต่พรีเมียมยันไม่พรีเมียม โอ้ เพลงลิขสิทธิ์ป่ะวะ เพลงจะลิขสิทธิ์ไหม เดี๋ยวต้องไปดูว่าเพลงลิขสิทธิ์ไหมนะครับ โอ้เขาเล่นทุกมุมสวยหมดเลย สุดๆสุดๆรายละเอียดมาก ทุกคนงานเขาแบบพรีเมียมมากเลยนะ สองร้อยห้าสิบเก้าหยวน สองร้อยห้าสิบเก้าหยวนนี่เท่าไหร่ เด็กๆมานี่คือโดนนะฮะโดนนะฮะ มีงองแงนะครับ ทุกคน โอเคมีงองแงนะครับ แถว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 อยู่